สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังอุ้มบุญนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดแม่ค่ายนะคะ มาทำบุญตักบาตรแต่เช้าเลย นี่น้องอุ้มบุญกับแม่ฟ้าใสก็มาทำบุญตักบาตรเหมือนกัน เฮ้ย มีตังค์
นี่เป็นคล้ายวันเกิดของแม่อุ๊แม่ค่ายนะครับ
แม่ค่าย
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดแม่ค่ายนะคะ แม่ค่ายก็จะทำบุญตักบาตร น้องอุ้มบุญก็มา
นี่เอามาตั้งนานนี่นี่นี่เพ่เพ่
เจ้าบ่อันนั้น
บ่แก่ดอกมา
กดทางตีเพิ่นสิถึงตีเอาออกมาเลย
บ่ เอิงเออ
บ่ถึงบ่ถึงเอาออกมาเลย
นี่มันอยู่บนตึงอ่ะตึงขึ้นเนาะ โอเคครับ
เจ๊
โอ้ยว่ายาก
โอ้ยเจ้านี่เนาะโอ้โหมันบ่งาม
นะ บุกไว้แล้วเนาะ
เราก็ใส่บาตรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แสดงว่าหิว
อือ
แกต้องตัก
มาแล้วมา เอาพี่พี่ เอาข้าวกิน
เออ เออ มาใส่บาตรก่อนมาใส่บาตรก่อนดิ
มาเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเนี่ย
ใส่เทียละเออองค์เหใส่ถุงมียาตะเพิ่นมาสั่ง
เก็บ บน
ใส่
สูง
คุณอ่ะ
สูงเดิน เพ่เพ่เพ่
เอา เอาเอา
โอ้ย
เอาทำไมงั้นไม่ไปโน่นอ่ะหมุนไม่หมุนไม่ โอ้อีกนานเนาะ
สูง บน
โอ
สูง้
อะไรเนี่ยฮะ
อ่ะเก็บ เก็บบนสูง สูง สูงเออ มา
ใส่เอาใส่
ดอกไม้ผักเขียว
เอาเอาเลยใส่องค์แรกเลยให้เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นอันนี้ที่น่ะทั้งพี่ทั้งหน้าน่ะเออ
เอาใส่ใส่
ใส่ทั้งถุงเลย
ใส่ทั้งถุงเลยล่ะเออยกขึ้นเลย
เออ เออ
ลง มาลง นอน มาลงมาลง มาลงนอน มาลง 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 เออ มา เออ
มันเป็นยังไงคนสวยฮะ
เอา อยากกิน
มันเป็นยังไงคนสวย
เอายกสูงบน บนเอาเอา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมวาทันติอายุวโนสุขังภะลัง
เอาทิ้ง
นะเสียงสิเสียงสาธุกันดิ
เสียงหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเสียง
อย่าเร็ว กินไม่กินอยู่
เสียง เสียง
กินอยู่เสียง เสียงหน่อย
เสียงสิ
โอ้
โอ้ย
โอ้ย บ่สนเลย
ถ้ากินอยู่
ถ้ากิน
กันได้กินน้ำมันก็ไม่สู้หรอก
มา
เสร็จแล้ว
เอาของวันเกิดก็บ่เบาหวานเนาะ
จานน้ำมัน
เรื่องเล่าเรื่องนี้ กินมัน
อืมอืม ค่ะมื้อนี้ก็ได้ทำบุญค่ะทำบุญวันเกิดวันเกิด คล้ายวันเกิดของแม่ค่ายนี่แหละค่ะ ความพร้อมก็บ่ค่อยมีปานใดลูกสาว อาบน้ำทา อาบน้ำทาเล่นเล่นดินจนว่าเปื้อนหมดแล้วค่ะนี่ ถ้าโดนพูดบ่
ก็
ถาพระค่ะมาออกมาถาพระ
ขอ อนุโมทนาสาธุนำไม่ขายเด้อ บุญหลายๆ
แม่ฟ้าใสก็มาค่ะนี่
พี่น้อง
นี่แม่ฟ้าใสก็มา มีตังก็มาโอ้ยมาหมดครอบครัวค่ะมื้อนี้ มาทำบุญนำกัน เอิ้นค่ะแม่ฟ้าใส ขั้นนี้หยังแต่น้อ แม่ค่ายก็ใส่แตบาตรล่ะค่ะก็บ่ได้จัดอิหยังดอกค่ะวันเกิด ใส่บาตร ทำบุญค่ะทำบุญ โอ้ย จักว่าคันอิหยัง แม่ฟ้าใสก็สายกินอย่างเดียว บ่ได้สนใจล่ะค่ะ ถ้ามีแนวกิน มื้อนี้ก็บ่ค่อยหนาวปานใดดอกค่ะ อากาศ พอดีค่ะ บรรยากาศยามเช้าก็บ่หนาว อ้วนใหญ่แฮงค่ะ ติ๋มเหรอค่ะ ติ๋มสาวแล้ว สิบสี่ปี คู่เฝด <laughs> ส่ำกันเลยค่ะ ถ้าอุ้มบุญใหญ่ขึ้นก็สิส่ำแม่นี่ล่ะค่ะ หุ่นส่ำกัน กลุ่มแห้ง นี่ก็สาวมีตัง นี่สาวมีตังก็มาคือกัน เออ เออ อิหยัง ฮะ เป็นหยัง เป็นหยัง เอ้ย อยากเว้าอิหยัง ฮะ เว้าอิหยัง ฮะ ก็ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรค่ะ ที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ